คลิปนี้ บ่ยาวครับสั้นๆก็คือมาสรุปตัวเลขให้เลย สวัสดีครับผมบ่าวหน่องครับ มื้อนี้มาพบพ้อกันอีกแล้วครับมื้อนี้วันที่สามสิบพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับ มื้อนี้บ่าวหน่องจะมาสรุปตัวเลขให้นะครับงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ ก ตัวเลขที่บ่าวหน่องให้ก็คือ บ่าวหน่อง รวมมาให้เบิดแล้วเนาะ ตั้งแต่ฝัน แล้วก็เลขต่างๆที่เลขที่เลขตัวชุดนี้ เป็นเลขที่บ่าวหน่อง มักนำ แล้วก็แต่ว่าบ่ฮู้ว่า เอฟ ซี สิมักนำบ่ นะครับ ตัวเลขที่บ่าวหน่องจะให้มื้อนี้ก็คือเป็นแนวทางนะครับแนวทางในการ ซื้อนะครับผม อ่า จังใดก็ ขอให้ ใช้วิจารณญาณในการรับฟังนำรับชมนำนะครับเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้บ่าวหน่องนำแน่เพื่อเป็นขวัญกำลังใจนะครับ มานะครับไปเบิ่งกันเลยครับ นะครับเนาะมาเดี๋ยวเรามาเบิ่งพร้อมๆกันเลยครับ ตัวเลข อ่าชุดแรกเนาะ เป็นเลขอันที่ว่าบ่าวหน่องฝันเห็นคน ขายไข่ที่เพิ่นเขียนให้พ่อใหญ่นั่นเราเขียนให้ เนาะแปดเก้า แต่ว่า ไข่ มันก็เป็นศูนย์ บ่าวหน่องก็เลยเอามาจับใส่กัน เป็นศูนย์แปดเก้านะครับบ่าวหน่องก็แตกออกมาเป็นแปดเก้าศูนย์แปดศูนย์เก้าเนาะครับเนาะอันนี้คือ แตกออกมาไว้เพื่อ เพื่อ เอฟ ซี เพิ่นจะเล่นสองตัวนำแต่ว่าก็กลับเอาเด้อครับเด้อแต่ว่าบ่าวหน่องบ่กลับให้ได้บ่าวหน่อง เขียนให้เบิ่งซื่อๆแล้วก็ เลขชุดตัวที่สองก็คือเลขอันคนตายที่ว่าเฒ่ายายเรามาเข้าฝันเนาะ เลขอายุเฒ่ายายเพิ่นเจ็ด เจ็ดศูนย์ แต่ว่า บ่าวหน่องให้เป็นเลขคนตายอีกศูนย์สี่เนาะศูนย์สี่สี่ศูนย์ นะครับแต่ว่าบ่าวหน่องเลยเอามาร่วมใส่กันเลยก็เป็นเจ็ดศูนย์สี่ นะครับเนาะ บ่าวหน่องก็แตกออกมาก็เป็นศูนย์สี่เจ็ดศูนย์เจ็ดสี่อ่า แล้วแต่ เอฟ ซี สิมักนำบ่ก็ลองเบิ่งพิจารณาเบิ่งครับเด้อกลับเอาเองเด้อบ่าวหน่องบ่กลับให้เด้ แล้วก็มาจุดที่สาม ที่ว่าเห็นห้อย เห็นห้อยเท้าเนาะอยู่ฝาห้องน้ำ บ่าวหน่องก็เลยลองเอาแป้งลูบเบิงเนาะ แต่ว่า ก็เห็นเป็นเลขแปด เนาะเลขสองมาได้ใส่สองก็คือขานะครับ สองก็คือขาขาสองข้าง นะครับสองห้าก็คือนิ้ว นิ้วเนาะ ก็เลยแต่ว่ามันจะมีอยู่สองชุดเด้มันจะมีแปดสองห้า กับแปดห้าสามหรือแปดสามห้า นะครับเนาะ ก็ลองเบิ่งเพื่อ อันนี้มันจะเป็นตัวเลือกอีกตัวหนึ่ง แต่ว่าห้าสองแปดหรือว่าอย่างนี้มันก็สิมันมันมาตรงกันกับเลขท้ายทะเบียนรถบ่าวหนองนำเนาะ สามห้าสองแปด นี่ครับลองลองลองเบิ่งครับเพราะว่ามันมาตรงกันนะ เพราะว่าเพิ่นก็ขึ้นไปเคาะป้ายทะเบียนรถ มือที่ว่าบ่าวหนองฝันน่ะเนาะ ครับผมบ่าวหนองก็แตกออกมาให้ แปดสองห้าบ่าวหนองก็แตกมาสองห้าแปดห้าแปดสอง นะครับเนาะอันนี้ เอฟ ซี ก็ไป กลับกันเอาเองเนาะแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็ห้าก็แปดห้าสาม หรือแปดสามห้าอันนี้ก็แล้วแต่นะครับเนาะสลับกันเอา ก็แตกออกมาให้กับห้าสาม แปดสามแปดห้า นี่ครับผม แล้วก็มา มือ ย่ำคืน นะครับเนาะที่ว่า บ่าวหนองจุดธูป จุดธูปขอไอ้ไข่ เลขไทยสามตัวเลย รางวัลที่หนึ่งงวดวันที่หนึ่งนี่แหละ นะครับเนาะ จุดเลขธูปได้สี่สามแปดครับ สี่สามแปด บัดนี้บ่าวหนองก็เลย แตกออกมาให้เป็นสามแปด สี่สาม แล้วก็สี่แปด นะครับผมแต่ว่าเลขชุดนี้ก็จะคล้ายๆกัน หลายตัว นะครับเนาะเลขคล้ายกัน แล้วก็ เลขที่บ้าน บ่าวหนอง เก้าสาม เลขที่บ้านบ่าวหนองเก้าสาม นะครับเนาะแต่ว่า บ่าวหนองก็ มีเลขกันไว้อยู่ สี่โตว เลขกันไว้เพื่อเพื่ออันนี้ต้นต้นนี้เพื่อเนาะเพื่อก็มีหาสี่ หาห้า เจ็ดแปดแล้วก็สามห้า สามหามันก็สิไปตรงกันกับ อันเลขห้อยเท้านำหาสาม นะครับเนาะอันนี้ กันไว้ เพราะว่า บางบางคนบาง เอฟ ซี บางคนเพิ่นก็แปลมาให้เพิ่นก็ว่าหาหาก็ให้นำเนี่ยหาซีนำนะ เจ็ดแปดก็เลขทะเบียนท้ายรถ นะครับผม เจ็ดแปด นะครับ เนี่ยเลขไอ้ไข่บ้านบ่าวหนองครับ ศรัทธามีบารมีเกิดนะครับผม งวดวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับขอให้ เอฟ ซี ทุกคน สมหวังนะครับ ขอให้ถูกขอให้ ปังนะครับงวดนี้ จะได้กะ บ่าวหน่องกะขออวยพร ให้ เอฟ ซี ทุกคน นะครับเนาะ นะครับเนาะคลิปนี้ บ่ยาวครับสั้นๆก็คือมาสรุปตัวเลขให้เลยเพราะว่า เพื่อผู้บางคนเพิ่นสิได้ไปหา ซื้อเนาะ แต่ว่าเห็นแต่ เอฟ ซี เพิ่นว่าบ่าวเลขบ่าวหนองมันไปตรงกันกับเลขดังเขาเพิ่นว่า ก็เลยอ่านเพิ่นว่า นะบ่ฮู้ล่ะครับ แต่ว่าอัน ออกออกก็ได้ครับผมผมว่าอันจังได๋ก็สิออกครับ อันโลดครับ อันให้เขา ออกอันแล้วก็ออกออกแล้วให้เขาลือเขาซ่ากันไปเลย นะครับเนาะเพราะว่าบ่าวหนองก็ตั้งใจให้ เอฟ ซี ทุกคน บ่าวหนองเป็นผู้ให้ครับ เอฟ ซี เป็นผู้รับ ถ้า เอฟ ซี ถูกบ่าวหนองก็ถูกครับ เอฟ ซี มีรอยยิ้มบ่าวหนองก็มีรอยยิ้มครับผม เฮาสิมี ความสุขไปนำกันเฮาสิมีรอยยิ้มไปนำกัน นะครับเนาะจะได้กะให้ เอฟ ซี บ่าวหนองทุกคนจงสมหวังดังปรารถนา ทุกประการนะครับ ช่วงนี้ก็คือเก่าล่ะครับ โควิดเนาะ ไปใส่มาใส่กะให้ระมัดระวัง สวมหน้ากากล้างมือบ่อยๆนะครับเนาะ จังใดกะ บ่าวหนองกะ เป็นกำลังใจให้ เอฟ ซี ทุกคนครับผม มื้อนี้กะมีแค่นี้แหละครับจะได้ก็ขอให้ เอฟ ซี ปังปังปังในงวดนี้นะครับเด้อบ่าวหนองกะเป็นกำลังใจให้ทุกคนครับผมสวัสดีครับ